สวัสดีครับผู้ชมครับ TrueVisions Now ครับนำผู้ชมมาที่แพทสเตเดียมครับมาชมรีโว่ไทยลีกนะครับในเกมกลางสัปดาห์ครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดครับคุณชิตพลทรัพย์ขำผมนุสรณ์ จันพันธ์ครับทำหน้าที่บรรยายครับ อ่าครับเกมเริ่มครับมาดูครับว่า จะทำได้ดีแค่ไหนครับเจ้าถิ่นการท่าเรือครับ กับเป้าหมายสามแต้มในวันนี้ โปโตสเข้ามาทางเควินเควินเปิดเข้ามาดูมูย่าโขกลูกนี้หูเน่งๆ โอ้ยข้ามคานครับ โอ้โห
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 ตำแหน่งแล้ว
อ่าครับแปะเข้าไปตรงนี้เปียโดนแตะมาบอดินหลุดแล้วบอดินยิงแล้วโอ้โหยิง
อื ม
ว้ายิงตรงนี้ โอ้บทเยอะเลยครับ
โอ้โห แต่งบอล แต่งบอลแรกดูดีแล้ว
ไปทีครับ ปานเดชา ไม่ให้ใครครับ หยอดมาทีหนึ่งมาครับประกรณ์ตบเข้าไปในแล้วจิ้มลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้ขอนแก่นยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนครับริวซึงวู
ชาร์จหน้าปากประตูแล้วก็หลุดไปถึงตัวไกลครับเป็นริวซึงวู โอ้โห ที่ชาร์จได้มันจริงๆครับลูกนี้ โอ้เข้าบอลแม่นครับ
เอาครับ ตามนั้นเลย ขึ้นมาปูโตส มาที่บดินบดินกระชากบดินเปิดเข้าไปแล้วบอลตวัดดิ่งซับโอ้โหหักข้อเควินหักเข้าไปติดบล็อก หยอดเข้ามาบดินเสาสองดูมูย่ามงย้อนมาอย่างเซฟมันเซฟเอาเข้าไปเลยครับโอ้โห ตีเสมอได้ครับหนึ่งต่อหนึ่ง
กลับมาเป็นประตูจะได้คนมงสกัดให้เป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม ลองดูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ เข้ามามงจากข้างในครับเป็นประตูของดูมูย่า
อืม
เปิดเข้ามาครับลูกนี้โขกแล้วครับตามลงเคลียร์ไปได้จับก่อนบดินแล้วก็ปั่นลูกนี้ปัดไปก่อนครับโอ้โหตรงกรอบด้วยว่าจิรวัตรปัดทิ้งเอาไป
โอ้โหอย่างยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่า คือมองว่า
เป็นโอกาสที่ค่อนข้างจะแจ้งซะด้วย คาบูเอครับมาอีกแล้วครับขอนแก่นเอาจิ้มเลยหรือเปล่าไหลทะลุมาสวยมากลองจิวหักเข้ามาแล้วก็ซัดเองนะเวติดบล็อกโอ้โห super save ครับสมพร โอ้ super save เลยครับสมพรยศ เอาไว้ เปิดข้ามมาให้บดินบดินจับไว้ก่อนมีเติมครับเควินทะลุขึ้นมาเควินเปิดหักเข้ามาแล้วตวัดยิงจ่อจ่อไม่ตรงกรอบ
อืม โอ้
โอ้โห
เอ๊
อืม
ทาร์ดิลี่อีกแล้ว
โอ้โห เข้าซ้ายคราวนี้ แล้วก็จบครึ่งแรกครับมาที่แพทสเตเดียมครับก็เป็นการท่าเรือกับขอนแก่นยูไนเต็ดที่เสมอกันอยู่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งถึงด้วยครับ พลากรหักเข้ามาคาราบูเอจับได้แล้วก็เอี้ยวตัวซัดบอลฉลับแล้วก็เป็นประตูครับโอ้โห
อืม โอ้โห
นำอีกครั้งครับขอนแก่นครับสองต่อหนึ่ง
โอ้เนี่ยครับนานๆมาทีแล้วมาแล้ววันนี้มาได้เสียวหลายครั้งนี่ก็ กลายเป็นว่าเหลี่ยมไม่ดีของโนบุรุนะครับบอลฉลับเท้าเปลี่ยนทางเข้าเสาแรกไปเลย ซึ่งตรงนี้ก็ <laughs> สมพร โอ้ คือเสียจังหวะไปแล้วนะครับคือทิ้งตัวไปทางขวามือของตัวเอง
เปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกครับบอลยังไม่ไปไหน ขุกขักลูกนี้จับได้แล้วซัดเลยโอ้โหเตรียมจากเส้นได้วชิตโอ้โห
โอ้
ว่าไม่ได้ครับ อ่าครับมาใหม่แทงขึ้นมาครับชิดสุพงษ์ เควินเปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงก็เป่าเป่าหูปัดทิ้งอีกโอ้ย
โอ้โห
super save ครับลูกนี้ธนาสิทธิ์
โอ้โหนี่ตัวชนเสาเลยเลยครับธนาสิทธิ์ โอ้โหโขกยัดใส่จิรวัฒน์นี่ออกไปทั้งมุมเลย
แล้วก็จบเกมเลยครับก็เป็นไปได้ครับการท่าเรือวันนี้เปิดบ้านแพ้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไปครับหนึ่งประตูต่อสองครับ